สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport โฟร์ นะครับ จากวิดีโอนะครับ เพื่อนๆน่าจะเดาได้นะครับ วันนี้ครูท็อปจะมารีวิว ลูกขนไก่นั่นเองนะครับสำหรับลูกแบดมินตันเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆในการเล่นแบดมินตันนะครับ ลูกแบดดี วิธีดี ทนทานนะครับทำให้เราเล่นแบดได้สนุกมากขึ้น สมัยนี้นะครับลูกแบดเนี่ยมีหลายแบรนด์มากๆเลยนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีในการผลิตสมัยนี้นะครับค่อนข้างทันสมัยนะครับทำให้นักกีฬาหรือผู้เล่นเนี่ยมีตัวเลือกในการเลือกลูกแบดมากขึ้นนะครับ และสนุกกับการเล่นแบดมากขึ้นจากลูกแบดดีๆนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้ครูท็อปจะมารีวิวลูกแบดมินตันแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ว่ามาแรงมากในขณะนี้นะครับ แบรนด์นั้นก็คือ Bullet นั่นเองนะครับ ลูกแบดมินตัน Bullet ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายการใช้งานในสนามต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเติบโตได้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับ รวมถึงการแข่งขันหลาย ๆ รายการเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบดเวฟนะครับ รายการสมาคม ตอนนี้ลูกแบด Bullet เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนมากขึ้นแล้วนะครับ ส่วนครูท็อปนะครับใช้ลูกแบด Bullet มาเกือบ สาม เดือนแล้วนะครับครูท็อปก็เห็นพัฒนาการการผลิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชมลูกแบดรูปร่างหน้าตาภายนอกกันก่อนเลยครับ ส่วนสำคัญเลยสำหรับลูกแบดนั่นก็คือปีกหรือขนนั่นเองนะครับ ลูกแบด Bullet เนี่ยคัดสรรขนเป็ดคุณภาพพรีเมียมเลยนะครับ เป็นขนเป็ดที่นำเข้าจากไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็ดประเทศไต้หวันเนี่ยต้องใช้เวลาเลี้ยงมากกว่าถึง หกสิบ วันเลยนะครับทำให้ขนเป็ดลูกแบด Bullet จะมีความหนาแน่นของขนมากกว่านะครับ ทนทานกว่าที่สำคัญตัวก้านเนี่ยจะใหญ่และเหนียวแน่นมากๆทำให้มีความแข็งแรงมากตามไปด้วยนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าจุดเด่นของขนเป็ดนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากแบรนด์ Bullet เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างสำหรับขนเป็ดนะครับ นั่นก็คือสีของขนนั่นเองนะครับ ขนของลูกแบด Bullet เนี่ยจะมีสีขาวสวยไม่เหลืองนะครับ ซึ่งขนที่ขาวสวยนี้บอกถึงการคัดสรรขนเป็ดจาก Bullet เนี่ยได้อย่างดีจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องหัวก๊อกเนี่ยทาง Bullet เนี่ยยืนยันเลยนะครับว่าใช้หัวก๊อกมาตรฐานสากลนะครับ หัวก๊อกคุณภาพมีความแข็งแรงค่อนข้างมากนะครับ เกมหนักเกมเบา หัวก๊อกไม่มีพังแน่นอนนะครับ feel ในการตีเนี่ยลูกเด้งค่อนข้างดีนะครับทำให้การตบการรับเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ หัวก๊อกคุณภาพ ปีกเหนียวแข็งแรง ลูกแบดมินตัน Bullet ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ครูท็อปแนะนำนะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันนะครับ ราคา Bullet ออกมาที่ ห้าร้ ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับลูกแบดคุณภาพระดับนี้ ซึ่ง Bullet นะครับทำมาสอง speed ก็คือ speed เจ็ดสิบห้า และ speed เจ็ดสิบหก ราคาจะเท่ากันทั้งสอง speed เลยนะครับ สุดท้ายมาดู feel การตีการเล่นของครูท็อปบ้างนะครับครูท็อปเนี่ยได้ลองลูกแบดมินตัน Bullet ทั้งสอง speed แล้วนะครับ speed เจ็ดสิบห้า เนี่ยก็จะมีความเร็วที่คนทั่วไปเนี่ยนิยมเล่นกันนะครับ ตบได้รับได้นะครับ ลูกไม่เร็วจนเกินไปนะครับทำให้รูปเกมเนี่ยมีการโต้กันที่นานมากขึ้นนะครับ มือใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าตีได้สบายเลยนะครับ ลูกหนึ่งสองเซตเนี่ยสบายๆเลยสำหรับมือหนักๆเนี่ยบอกเลยว่าลูกเนี่ยค่อนข้างทนนะครับ แต่ตัวลูกเนี่ยก็จะมีการฟูขึ้นนะครับ ด้วยขนที่หนาของ Bullet เนี่ย หลังจากตีไปได้ประมาณหนึ่งเซตเนี่ยวิถีลูกเนี่ยก็อาจจะช้าลงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น feel การตีของ speed เจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วน feel การตีของ speed เจ็ดสิบหกคุณท็อปจะชอบมากกว่านะครับ ลูกจะวิ่งมากกว่าทำให้ตีสบายนะครับ เล่นเกมเร็วเกมตบได้ดีขึ้นนะครับ สมัยนี้เนี่ยคนก็เริ่มนิยม speed เจ็ดสิบหก มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยทำให้เราต้องเล่นเกมไวนะครับกวนคุณท็อปเนี่ยใช้ speed เจ็ดสิบหก ตีตลอดเลยนะครับ ส่วนความทนเนี่ยนะครับ มีความทนใกล้เคียงกันนะครับ เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบหกนะมือหนักๆหนึ่งเซตมีแน่นอนนะครับ มือเบาๆ หนึ่งลูกตีสองเซตกันไปเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูลูกที่ตีไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ลูกซ่อมเนาะพี่ต้น
ซ่อมเหรอ
มาลูกซ่อมพอดีครับ อันนี้ตีไป นะครับ เพื่อนๆดู อันนี้ลูกที่ตีไปแล้วนะครับ เพื่อนสังเกตว่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นลูกที่ตีไปแล้วทั้งหมดสามลูก ของวันนี้ เพื่อนดูครับ จบเกมไปลูกก็ยังเป็นลูกซ่อมได้สบายๆเลยนะครับ เพื่อนๆคงเห็นภาพโดยรวมแล้วนะครับสำหรับลูกแบดมินตัน Bullet นะครับ ตอนนี้นะครับมีร้านจำหน่ายลูกแบดมินตัน Bullet เนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีที่ซื้อสอบถามครูท็อปมาได้เลยนะครับ speed เจ็ดสิบห้า และ speed เจ็ดสิบหก ราคาเท่ากันนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกแบดมินตัน Bullet ก็เป็นลูกแบดอีกหนึ่งแบรนด์ที่ครูท็อปอยากให้ลองกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลองเนี่ยครูท็อปมั่นใจนะครับ เพื่อนๆต้องติดใจกันแน่เลย ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ลูกแบดมินตัน Bullet ห้าร้อยเก้าสิบ บาท